ทดสอบให้ดูหน่อย เอา หมุนกลับด้านนะ โอเค พอนะฮะใช้ได้นะนี่ปั๊มใช้ได้ต้องเป็นแบบนี้นะครับเวลาสวัสดีครับผมวันนี้เรามาเจอกันอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะฮะในงานซ่อมดูแลบำรุงรักษาระบบเครื่องยนต์นะฮะคันนี้ All New D-Max ปี 2012 นะเครื่องยนต์ 4JJ นะครับ มีปัญหาคือ FC แจ้งว่า วิ่งไปเครื่องยนต์ดับเองนะฮะ เครื่องยนต์ดับเองบางครั้ง ปิดไฟแดงก็ดับเองนะพอดับปิดสวิตช์กุญแจ on เปิดสวิตช์ on สตาร์ทเครื่องยนต์ใหม่ติดขึ้นมาปกติขับได้นะฮะ อาการนี้มันต้องวินิจฉัยกันยาวๆนะกับเคสที่มานะ เป็นปัญหานะ เบื้องต้นนะผมจะเช็คระบบไฟใน รถยนต์คันนี้นะครับ ตอนที่นำเครื่องสแกนเข้าตรวจสอบนะยังไม่เจอโค้ด อะไรเด้งโชว์ขึ้นมานะครับเบื้องต้นเลยนะ แต่ที่น่าสงสัยที่สุดนะในคันนี้ เราสงสัยไปที่มอเตอร์ EGR นะเราจะนำ เครื่องมือนะถอด ตัวมอเตอร์ออกมาดูนะว่ามีปัญหาอะไรหรือไม่นะฮะกับ เคสนี้นะฮะไปดูกันฮะ แต่ว่าต้องดูสายไฟก่อนนะครับเบื้องต้นนะครับ ก่อนที่จะไปรื้อมอเตอร์ EGR ออกมาดูนะครับ เบื้องต้นก็จะดูประมาณนี้ก่อนสอบถาม FC คันนี้ไปทำอะไรมาบ้างนะหนึ่งเลยเปลี่ยนหัวฉีดมาแล้วนะครับ2 SC valve เปลี่ยนมาแล้วนะครับ กับคันนี้นะฮะ เห็นบอกว่า ไอตัว ปีกผีเสื้อตรงนี้นะ ก็ไปทำมาแล้วนะครับ ประเด็นมันคือ อะไรกันแน่นะฮะก็คือเบื้องต้นก็เอา สายไฟเราตรวจเช็คแล้วนะตามจุด ต่างๆนะ ไม่มีปัญหาเพราะว่าจับโค้ด ไม่ขึ้นนะถ้าเป็นที่สายไฟนี่บางทีโค้ดจะขึ้นนะครับ ก็เคสนี้นะ ดู EGR ก่อนลำดับแรกนะ ต่อไปสินะให้ดู EGR ไม่ผ่านนะต่อไปจะเป็นอะไร นะฮะ รอนะรอตามนะครับ ไปต่อนะครับ EGR มอเตอร์นี่น่าจะปิด การใช้งานมาแล้วนะฮะ เพราะว่า สปริงไม่มี
ถ้ามีสปริงเนี่ย
ใช่ EGR มอเตอร์น่าจะปิดการใช้งานมาแล้วหรือยังไง นะเพราะชักปลั๊กออกทำไมมีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์อยู่ ก็เดี๋ยวค่อยวิเคราะห์ไปนะครับกับคันนี้ นะฮะ แต่โค้ดนี้มันเกี่ยวกับ EGR นะครับ ถอดปลั๊ก แสดงว่ายังไม่ได้ปิด แสดงว่ายังไม่ได้ปิด การใช้งานของมอเตอร์ EGR มานะตอนนี้ เดี๋ยวทดสอบก่อน เจอล่มเดี๋ยวก็เจอนะครับ นี่ เครื่องยนต์ติดง่ายนะ ปัญหาแบบนี้มันปัญหาโลกแตกจริงนะครับ แก้ไขยังไงก็ ค่อยๆไปเคลียร์โค้ดออกก่อนนะครับ อาการรถดับเองนะส่วนมากก็มี1หัวฉีด2ปั๊ม3รางนะแล้วก็เซ็นเซอร์ ต่างๆนะครับ ที่จะมีปัญหาเป็นปัญหานะฮะ ก็จะดู ค่าสดลองดูค่าสดดูอีกทีนะฮะกับคันนี้นะฮะ เดี๋ยวดูค่าสดกันนะครับ แต่ว่ามอเตอร์ EGR นั้น ไม่ได้ทำให้เครื่องยนต์ดับนะฮะอาจจะมีเคกหรือสั่นเขย่าประมาณนั้นนะฮะ แต่คันนี้นะฮะ FC แจ้งว่าวิ่งไปแล้วมันดับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูค่าสด รางกันนะครับ นี่นะ ตรงที่เขาวิ่งเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ย นะ มันไม่คงที่นะครับ มันไม่คงที่นะ มันเป็นปัญหานะบางทีวิ่งลงไป25เลยนะ แต่ถ้าคงที่จะอยู่ที่ประมาณ29ถึง30นะฮะแต่เนี่ยลงมา24แล้วนะฮะ23ด้วย นะ ขึ้นมา50กว่าแล้วนะ มันไม่นิ่งนะมันไม่คงที่อาจจะเป็นปัญหาหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เครื่องยนต์คันนี้นะฮะเกิดอาการดับ กลางอากาศแล้วก็ สตาร์ทเครื่องยนต์ขึ้นมาใหม่ติดนะฮะปัญหาของคันนี้นะเราจะแก้ยังไงนะ ปัญหาของคันนี้นะเราจะแก้โดย 1นำสวิตช์ pressure ท้ายราง เปลี่ยนดูนะ2ปั๊มมีปัญหานะคันนี้เพราะว่า มันไม่นิ่งนะลง24เลยนะครับ24แรงดันจริงๆต้อง ประมาณ29ถึง32นะครับ ก็จะติดเหมือนเดิมนะรถ ลองทำตัวนี้ก่อนนะน่าจะจบนะกับคันนี้นะ ท้ายรางแล้วก็ปั๊ม common rail นะครับ มาไปต่อกับคันนี้นะมาดูเซ็นเซอร์ท้ายราง นี่นะ ตัวนี้เป็นตัวเล็กนะฮะ เดี๋ยวเราใช้ของใหม่นะครับ ของใหม่ เข้า ทดสอบนะครับ นี่เป็นตัว ติดรถนะตัวนี้เอามาจาก ศูนย์บริการนะเบิกออกมานะครับผม เอาใส่เข้าไป ใส่เข้าไปใส่เข้าไป เดี๋ยวลองทดสอบดูก่อนนะครับ ใส่เข้าไปแล้ว สำหรับเซ็นเซอร์ท้ายรางนะเดี๋ยวผมจะไปสตาร์ทเครื่องนะครับ นี่ ปุ๊บ เปิด on นะครับ นี่ ไม่ติดนะครับผม อ้าว ไหนเป็นงั้นนะครับ ไหนเป็นอย่างนั้น อีกทีสิ ไม่ติดนะไม่ติดนะ อ้าวเบิกใหม่มาใส่ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวคันนี้ผมจะถอดแป๊บ ตรง แรงดันน้ำมัน อ้าวติด ทีมงานแยกขึ้นมาติดนะครับ แยกใหม่ดิ เฮ้ยคันนี้ปั๊มน่ามีปัญหานะ ครับผมปั๊มน่าจะมีปัญหานะเพราะว่าแรงดันปั๊มนี่มันไม่คงที่นะ ปั๊มมีปัญหาแน่นอนคันนี้นะ ชัดเจนนะครับ ฟันธงเลยปั๊มนะครับ เอาคันนี้นะ ประเด็นคือทำไมต้องเป็นปั๊มรู้ไหม ก็ FC บอกทำหัวฉีดมาแล้วเนาะทำหัวฉีดมาแล้วเรา ก็เบนประเด็นไปที่ปั๊มแล้วกันเพราะว่า ปั๊ม SC valve เนี่ยอยู่ที่ปั๊มนะเขาเปลี่ยนแค่ SC valve มานะ ก็ จะถอดปั๊มถอดแป๊บดูก่อนแล้วลองสตาร์ทดูว่าน้ำมันออกตรงปั๊มไหมนะ เราดูนะกับการวิเคราะห์งานครั้งนี้จะไปถูกทางไหมนะครับ เราจะให้ดูตรง ท่อทางเดินน้ำมันนะตรงปั๊ม นี้นะ นี่ เอาเราบิดสตาร์ทดู เอ้ยน้ำมันพุ่ง น้ำมันพุ่งจูดเลย
รู้เลย
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ เอาใหม่เอาใหม่นะ น้ำมันพุ่งนะน้ำมันพุ่งนะแต่ทำไมมันไม่ติดนะครับติดยาก แจ๋ว พุ่งน้อยนี่ ดูอีกทีดูอีกที
ไม่ได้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 พอดู
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้
เอ๊ะมันเอื่อยเกินเนาะ
ไม่ใช่เอแล้วปั๊มเสียแล้ว
มันออกน้อยเนาะ มันออกเบาพูดง่ายๆซะปั๊มอ่ะ ตอนแรกเหมือนจะแรงนะพอสตาร์ทไปสตาร์ทมามันเบาลงนะครับ ปัญหาน่าจะเกิดจากปั๊มนี่แหละนะฮะนี่ ตัวสวิตช์ท้ายรางเราเปลี่ยนใหม่ไปแล้วมองเห็นไหม อยู่ลึกนะมองไม่เห็นหรอก
มองต่อแล้ว
แมว มองไม่เห็นมองไม่เห็น เอา ชัดเจนฮะตัวนี้เราจะรื้อปั๊ม ปั๊มมีปัญหาแน่นอนครับผมลองดูอีกทีนึง โอ้ยเบาเกิน แบตไม่พอใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ พ่วงเลยครับพ่วงเลยรอแป๊บนึงเดี๋ยวทำให้ดูเอาขออีกทีหนึ่ง ขออีกที ชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับอีกรอบ ฟังไหมฟังไหม โอเค รู้เรื่องคันนี้พ่วงแบต เครื่องยนต์หมุนไว แต่แรงดันน้ำมันไม่ออกปั๊มนะชัดเจนนะครับ เคสนี้ ปั๊มพังนะค่อยๆวิเคราะห์ไปเดี๋ยวก็รู้เองนะครับ ก็รอดูรอชมรอตามนะครับว่า จะจบแบบไหนคันนี้นะ ต่อไปก็หาปั๊มทดสอบ เรามีใบทดสอบทดลองอยู่แล้วนะสำหรับปั๊มนะครับ ไปต่อนะไปต่อนะกับ U4 คันนี้นะครับ นี่นะกำลังถอด ปั๊มออกมานะ เดี๋ยวถอดเสร็จแล้วมาดูกันนะเดี๋ยวทดสอบให้ดูเลย ปั๊มลูกใหม่กับลูกเก่านะแรงดันน้ำมันเป็นแบบไหนนะครับ สอบให้ดูนะครับ เบาเบา โอ้ ว้า เบา ไม่ออกนะฮะ ออกน้อยมากนะครับปั๊มมีปัญหาเดี๋ยวเราลองตัวใหม่อีกทีหนึ่งให้ดู นะครับเดี๋ยวลองตัวใหม่ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เป็นปั๊มลูกใหม่นะแต่เป็นมือสองอ่ะทดสอบให้ดูหน่อย เอา หมุนกลับด้านนะ โอเค พอนะใช้ได้นะนี่ปั๊มใช้ได้ต้องเป็นแบบนี้นะครับเวลาทดสอบนะครับ สำหรับ All New ตัวนี้นะ All New D-Max ตัวนี้นะครับ เราได้ประกอบ ปั๊มเข้าไปแล้วนะฮะ แล้วก็ประกอบชิ้นส่วนอะไร ทุกจุดที่เลือกมานะครับกลับเข้าไปแล้ว ต่อไปก็จะทำการทดสอบในการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ทดสอบ ทดสอบ น้ำมันยังไม่ถึงปั๊มนะต้องแยกช่วยด้วยครับแยกช่วยด้วย ใกล้แล้วใกล้แล้ว เหมือนจะอ่อนกำลัง เหมือนจะอ่อนกำลังนะเดี๋ยวหาแบตมาใหม่นะครับ แล้วพ่วงแล้วเอา ทดสอบ ยังไงยังไงอย่าตกใจนะครับไปต่อ ครับ ติดขึ้นมาแล้วนะครับ ติดช้าเพราะว่าน้ำมันเดินทางกว่าจะถึงนะครับ ก็ต้องวิธีการก็ต้องแยก ปั๊มแยกตรงนู้นนะตรง
น้ำมันหมดอ่ะ
นะเขาเรียก กองโซล่านะฮะแยกช่วยนะครับ ให้น้ำมันเดินทางมานะครับ
เนี่ยเพื่อนนี่
คันนี้ ปัญหาคือ ปั๊มแรงดันไม่พอนะฮะสร้างแรงดันไม่ได้นะฮะแล้วก็ เราจัดการเปลี่ยน SCV ใหม่เลยนะครับ เพื่อตัดปัญหานะ SCV ใช้ไปอีกสักพักอาจเป็นปัญหากลับมาหาเรานะ เปลี่ยน SCV ไปเลยชัวร์ที่สุดนะครับแล้วก็มีสวิตช์ท้ายรางหนึ่งตัวนะทีนี้กับค่าสดที่เราเจออยู่ เบื้องต้น ในคลิปนะเดี๋ยวผมจะลองเข้าตรวจสอบดูอีกที กับเคสนี้นะ มาดูด้านในกันมาดูด้านในนะครับ คันนี้ไฟอย่างอื่นไม่มีโชว์นอกจากไฟน้ำมันนะ เดี๋ยวดู ค่าสดเนาะ กับที่เรา ไปดูค่ารางดีกว่าที่เป็นปัญหานะครับ นี่ ก็ลองที่เป็นปัญหา ในคันนี้นะฮะ ที่ ดีกว่าเดิมนะของเดิมเขาลงไปที่24 25นะฮะ ลงไป24 25ได้เป็นปัญหานะครับ ถ้าอยู่ประมาณ28 29 30 32หรือว่าปกตินะครับ กับคันนี้ไปต่อก็เดี๋ยว ผมออกวิ่งทดสอบเลยดีกว่านะครับจะได้รู้นะ ทดสอบก่อนที่จะส่ง FC นะครับตอนนี้ค่าอะไรต่างๆปกติหมดนะครับ ดูแล้วนะฮะ เอาวิ่งมาสักพักหนึ่งนะครับคันนี้ กลัวน้ำมันหมดนะ <laughs> เดี๋ยวแวะเติมนะครับผมต่อคันนี้ต้องวิ่งยาวๆดูนะฮะวิ่งรถติดๆยาวๆให้เครื่องยนต์ร้อนนะครับตอนนี้ก็ร้อนแล้วนะ โอเคความร้อนก็อยู่กึ่งกลางนะฮะFC บอกว่าบางทีติดไฟแดงนะรถก็ดับเองนะครับ ก็ น่าจะจบปัญหาแล้วล่ะเพราะว่าที่เจอก็คือ ปั๊ม แรงดันไม่คงที่นะครับ มีสวิงขึ้นสวิงลงนะฮะ ก็ชัดเจนนะครับ ก็เดี๋ยวผมแวะเติมน้ำมันก่อนนะครับเดี๋ยวจะวิ่งยาวๆดูอีกทีนึงนะฮะ เดี๋ยวมาเล่ากันต่อนะครับ เติมน้ำมันแล้วนะฮะ รูป ไฟน้ำมันเชื้อเพลิงก็ดับลงไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะผมจะบอกให้ น้ำมันเนี่ยอย่าปล่อยให้แห้งถังนะ ขอดถัง เพราะเวลาดูด ขึ้นมานะ ไอ้ความสกปรกนะ จะจมอยู่ก้นถังนะครับ พอเราดูดขึ้นมานะผ่านกองมาผ่านอะไรสะสมนานๆเข้านะครับ ไปถึงปั๊มเลยนะถึงปั๊มเข้าหัวฉีดเลยนะ เป็นส่วนสำคัญนะสิ่งสำคัญเลยนะ น้ำมันเชื้อเพลิงอย่าปล่อยให้แห้งถังนะ พยายามเติมให้มันเต็มตลอดหรือว่ากลางถังนะฮะอย่าปล่อยให้ไฟโชว์เตือนนะเพราะว่าน้ำมันเหลือน้อย พอเหลือน้อยก็ดูดพวกเศษฝุ่นเศษผงเงี้ยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ มันเป็นตะกอนเล็กๆตัวนี้ นะฮะ สำคัญเลยนะผม กับคันนี้นะผมจะวิ่งทดสอบยาวๆนะตอนนี้ก็วิ่งยาวแล้ววิ่งมานานแล้วนะฮะ อาการที่ว่าดับเองกลางอากาศไม่มีนะฮะไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็ เหลืออีกนิดนึงคือเวลานะ รถเดินเบาเดินนิ่งFC แจ้งบอกว่า เขาดับลงไปเอง ตัวนี้ต้องลองอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ผมเนี่ยซ่อม คิดว่าจบแล้วนะครับ 100% นะฮะ เพราะว่าสิ่งที่เจอคือปั๊มมีปัญหานะครับแรงดันไม่ดีนะ กับคันนี้เราทำอะไรไปบ้างนะฮะหนึ่งเลย เซ็นเซอร์ ท้ายรางตัวนี้ เปลี่ยนนะครับแล้วก็ เอาปั๊มลงมา test นะครับ ปั๊มเสียนะฮะแล้วก็ AC valve แนะนำเปลี่ยนไปเลยนะครับ เพราะตัวนี้เป็นตัวสำคัญเลยนะตัวสั่งจ่ายเปิดปิดน้ำมันนะครับ AC valve นะฮะ ก็จบงานครับเคสนี้นะฮะ พร้อมส่ง FC แล้วนะครับ ครับผมสำหรับคลิป ที่เราทำออกมานะฮะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่เราทำออกมานะฮะ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ